ปวดขาไปหมดแล้ว ถอยออกมาแล้วกำลังจะกลับแล้วเนี่ย ทางออก เดี๋ยวมาใหม่นะคะทุกคน <laughs> ใครอยาก ใครอยากเห็นชัดๆไปดู ไปดูต้น ต้นไลฟ์นะคะ ต้นไลฟ์สามชั่วโมงยาวเลยชัด ชัดๆ กลับค่ะกลับ จะกลับแล้วออกมาแล้ว ถ่ายมุมกว้าง ถ่ายมุมกว้างทางออกแล้วค่ะ ไปดู ไปดูต้นไลฟ์นะคะ สามชั่วโมงต้นไลฟ์นะคะ อันนี้จะสี่ชั่วโมงจะกลับแล้ว แบตก็จะหมด ขอบคุณคุณยุทธนะคะ ขอบคุณคุณยุทธมาทีหลัง ไปดูไป ไม่รู้จะ ไม่รู้จะปล่อยได้หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยเนี่ย ดาไม่ได้ปิดเสียงเพลงนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกให้เพื่อนๆ ถ่าย ถ่ายคลิปแนวนอนครับ อืม มันไม่ได้อ่ะ ดายังไม่ได้ผ่านมัน ไม่รู้ทำไม่เป็นถ่ายคลิป คลิปแนวนอนน่ะ เดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนก่อน เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ คุณยุทธเดี๋ยวมาใหม่ นู่นงานถึงวัน งานถึงวันที่หกนู่น เดี๋ยวมาใหม่ งาน งานวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่หก ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ฝนตกสามวันไม่มา วันนี้แดดออกก็เลยมา เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวดา ดาเดินออกทางแล้ว ตอนนี้ก็สาม สามชั่วโมง สามชั่วโมงห้าสิบสี่ ดาก็ไลฟ์ นั่นแหละ สี่ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละก็ลง เดิน เดินออก เดิน เดินทางออก เดินออกไปทางออก ก็ครบพอดี พอแล้ว อันนี้พอแล้ว เดี๋ยวมาดูใหม่นะ เดินกลับกัน เดินกลับกัน เดี๋ยวมาใหม่นะ เดินกลับแล้ว เดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ นู่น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  เดี๋ยวก็จะดาจะเดินกลับแล้ว เขากลับหมดหมดแล้ว เมื่อกี้คนเยอะมาก เดี๋ยวจะปิดงานแล้วเนี่ย เขา เขาปิด เขาเลิกงาน เขาเลิก สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง บ้านเราก็ทุ่มครึ่งเนาะ ไปแล้วนะคะ ดาก็ได้เดินไปให้สี่ ให้ถึงสี่ชั่วโมง อันนี้ก็สี่ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าเลท เลท เลทก่อน เลทก่อนนะคะ ดู หน้าติด <laughs> เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาใหม่ คุณยุทธมาทีหลัง เดี๋ยวมาใหม่มาดูกันใหม่ เดี๋ยวดาจะมาอีก ถ้าฝนตกก็ไม่มา งานจบวันที่หก วันที่สี่ วันที่สี่ดาก็จะไป ไปช่วย ช่วยวัด วัดที่เราช่วย เอ่อ ช่วยกันสร้างวัดใหม่อ่ะ เขาจัดงานกฐินวันที่สี่ โอ้ย งานยาวเลย ไปช่วยวัด วัดที่ช่วยกันสร้าง เอ่อ ขึ้นวัดขึ้นมาใหม่กับเพื่อนๆอ่ะ วันที่สี่ โอ้ย ปวดขาไปหมดละ <laughs> นู่นดูภาพข้างหลัง ใกล้ออก ใกล้ออกแล้วนะ เดี๋ยวมาใหม่มาดูกันใหม่เนาะ ดูวันเดียวไม่หมดหรอก เขากำลังกลับหมดแล้ว ดีแล้วเขาทยอยกลับแล้ว รถจะไม่ติด ปวดขา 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 ทางออกแล้ว ทางออกแล้ว รองเท้า รองเท้ากัด รองเท้ากัดขา เดี๋ยวดาก็จะเดิน เอ่อ ไล่ไปจนกว่า สี่ชั่วโมง ตอนนี้สี่ชั่วโมงแล้ว สี่ชั่วโมงครึ่ง สี่ชั่วโมงครึ่งก็กลับ สี่ชั่วโมงครึ่งก็ค่อยลงไลฟ์ ดูไฟตาม เดินไปถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวดู เอ่อ ไฟตามทางเข้า เขามีไฟเล่นตามทางเข้าอยู่ ดูดูดู น่ารักไหมเนี่ย น่ารักไหมเนี่ย เขาเล่นไฟนี่ ไฟสปอตไลท์